ค่ะสวัสดีพี่ๆนะคะ ทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวออนนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมนะคะสามหน่วยในงวดของวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้มาแบ่งปันสูตรหนึ่งเม็ดเดียวสูตรนี้เน้นรูดวิ่งนะคะพี่ๆก่อนไปรับชมสรุปผลนะคะของเมื่อวาน เมื่อวานนี้นะคะให้เด่นที่สี่กับแปดนะคะสี่ไม่มานะคะพี่ๆมาเด่นแปดวิ่งรูดน้องแอดเน้นแปดนะคะ เมื่อวานนี้ก็เข้าไปในรอบ พิเศษนะคะขออภัยนะคะพี่เข้าไปในรอบปกตินะคะศูนย์แปดนะคะศูนย์แปดนี่เน้นให้เลยนะคะ ส่วนในชุดโค้งสุดท้ายก็เน้นให้นะคะ เมื่อวานนี้มาสองสูตรเลยนะคะ ยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะศูนย์แปดแปดศูนย์นะคะมาในตารางด้วยนะคะ ส่วนในตารางเข้าตัวไหนบ้างนะคะ เมื่อวานนี้ตารางของเรานะคะ ตารางนี้เข้าแค่ศูนย์แปดแปดศูนย์นะคะพี่ๆก็สูตรหนึ่งเม็ดเดียวเนี่ยเข้าไปในตัวเน้นเนาะก็ยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะ เดี๋ยวมาตามต่อวันนี้นะคะ ก็ย้ำเช่นเคยว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ ชื่นชอบตัวเลขแล้วค่อยตามนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ วันนี้ได้เด่นที่หนึ่งกับหกนะคะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดเน้นหนึ่งนะคะ วันนี้ ท่านใดชอบนะคะ ก็ตามนี้ได้เลยนะคะ เมื่อวานนี้อ๋อวันก่อนนะคะพี่ๆลาวพัฒนาก็ยินดีด้วยนะคะ มาในตัวเน้นนะคะพี่ๆยินดีกับทุกท่านนะคะ ใกล้จะสิ้นปีแล้วขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ขอให้สูตรที่น้องแอดให้ไปมานะคะ ตัวเด่นตัวเน้นนะคะ เน้นหนึ่งกับหกวันนี้ เจาะไปที่หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ แล้วก็ หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้านะคะพี่ๆตัวเน้นของเราวันนี้ก็ขอให้มาก็แล้วกันนะคะ ขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ